มาแล้วนะครับกับรายการ Racing Lover Channel นะครับ วันนี้ผมก็มาหารถซิ่งดีๆ ให้คุณดูอีกเช่นเคยนะครับ ตอนนี้ก็มีโควิดนะครับ ก็ต้องใส่หน้ากากกัน ขอขออนุญาตเปิดแล้วกันเพราะคุยไม่รู้เรื่องเลยอ่ะวันนี้บอกเลยว่ามีรถซิ่งสวยๆให้คุณดูก็คือสาย VTEC สาย วี วาย Honda วี วาย ต้อง Honda VTEC เท่านั้น วันนี้เป็น CRX นะครับ เดี๋ยวจะให้คุยกับเจ้าของเลยนะครับ คุณเจ้าของครับเชิญครับเข้ามา สวัสดีคุณผู้ชมก่อน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
จูเนียร์นะครับ
อ่า จูเนียร์ครับ มาจากไหนทำอะไรอยู่ครับ
เอ่อ ปกติทำรถมือสองครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นรถที่แอบซิ่งครับ
อืม แอบซิ่งมาก็คือปรับ
แอบซิ่งแอบคลาสสิกครับ
อ่า คันนี้คลาสสิกด้วยซิ่งด้วย อ่า แต่ก่อนอื่นเลยบอกก่อนเลยว่า CRX นี่คือรุ่นไหนครับ
เอ่อ Honda CRX นะครับ
นั่นคือรุ่นอะไร
ก็คือ Honda Civic เนี่ยแหละครับแต่ก็ลงท้ายด้วย
อืม
CRX แล้วก็จะเป็นรหัสตัวถัง อี เอฟ เจ็ด ครับ
มันคือใกล้ๆเคียงกับ อี เอฟ ไนน์ ไหม
เอ่อเอ่อหน้าตาอาจจะคล้ายๆครับ แต่ก็มาเปลี่ยนเนี่ยครับ ท้ายเป็นรถอย่างเงี้ยครับ
อาจจะเป็นเจนอีกอย่าง แต่ว่าใช้รหัสตัวเดียวกับตัวตัวอีเอฟใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ ใช่ครับขึ้น ขึ้นหน้า อี เอฟ เหมือนกันหน้าตาคล้ายๆกันครับ
อ่ะ อืม เดี๋ยวจะไปดูนะครับว่าคันนี้ทำอะไรบ้าง ตามมาครับ เอานะครับคุณผู้ชมเราก็อยู่กับเจ้าของรถ ซี อาร์ เอ็กซ์ คันนี้เดี๋ยวจะให้เจ้าของรถพาไปดูเลยนะครับว่า ซี อาร์ เอ็กซ์ คันนี้ทำอะไรบ้างจะถามก่อนว่า ซี อาร์ เอ็กซ์ คันนี้ มันมาผลิตมาปีไหน
เอ่อ หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ครับ
ครับหนึ่งเก้าเก้าศูนย์ใช่ไหมถือครองมามือ
ครับผม ถือครองมา มือหนึ่งจดทะเบียนน่าจะประมาณปีสองห้าสามแปดครับ
อ่าสองห้าสามแปดนะครับ
ตอนมาอยู่กับผมตอนสองห้าห้าแปดแล้วครับ
อืมสวยงามเลยนะครับขับเด่นมากเลยนะบอกเลยว่ามีคนมองแน่นอนมัน
ครับ ครับ
Honda อะไรวะกูไม่เคยเห็นนะอย่างเงี้ยอ่ะ
เอ้ย เอ่อ
เดี๋ยวงั้นงี้เลย
ถ้าเห็นหน้าก็จะนึกว่าเป็น Civic เตารีดครับ
เออคล้ายๆกันนะครับก็ประมาณอี
ครับครับ แต่รหัสรหัส
เอฟ
อี เอฟ เหมือนกันครับ
อืม
แต่ว่าท้ายจะเป็นตูดตัดๆสั้นๆเล็กๆ
อืม
แต่ก็จะสั้นกว่า อี เอฟ เก้า อีกหน่อยครับ
อืมมันก็คือเปลี่ยนชื่อเป็น ซีอาร์
ใช่ครับครับ
เอ็กซ์ อ่ะครับ
แต่ละรหัสจะเป็น อี เอฟ เจ็ด ครับ
อืม อี เอฟ เจ็ด นะครับ
ครับ
อาจจะให้พาไปดูของแต่งเลยแล้วกันเนาะ
ของแต่งข้างนอกก็ เดิมๆครับ เป็น อี เอฟ เจ็ด เดิมๆ
ไม่มีอะไรมากมาย
ไม่ไม่มีอะไรครับก็จะมี
อันนี้คือสไตล์เดิมๆเลยเป็นประมาณนี้
ใช่ครับเดิมๆ เน้นเดิมครับ จะเพิ่มก็แค่ครอบกระจกครับ
อ่าครอบกระจกตัวนี้คือครอบกระจกอะไร
แต่
มันมีหน้าที่อะไร
ก็แค่บังบังแดด แต่ว่าเป็นของแต่งสำนักแบบ โอ้
เป็น Honda Access ป่ะ
กะ ใช่ครับ ใช่ครับ
เออเป็นของ Honda Access
ก็กระโปรงหน้าก็จะเหมือนตีหลบเครื่องนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยครับแต่จริงๆเป็นก็เดิมเลยครับ
อ่านี่ตบ
เป็นเหล็กธรรมดา
อ๋อนี่คือสภาพเดิมๆมาเป็นแบบนี้เลย
ครับไม่ไม่เดิมครับ มาตีโป่งเพื่อ
อ๋อตีโป่งให้มันเพิ่มขึ้นนะครับ
หลบเครื่องนิดนึงครับ แต่ตัวนี้จะเป็นคันนี้จะเป็นตัวท็อปครับ เป็นหลังคาแก้วครับ
เป็นตัวพิเศษ
ใช่ครับ
นะครับเป็นหลังคาแก้ว
ท็อปสุดหลังคาแก้วครับ
เปซันรูฟ
ไม่ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่
เป็นหลังคาแก้วเฉยๆ
เป็นหลังคาแก้วเลยเปิดปิดไม่ได้นะครับแค่เป็นกระจกอยู่ข้างบนเลยเออนะครับคุณผู้ชมสวยเลยนะ
ครับ ไม่ได้ครับ ใช่ครับ
นี่นะครับความพิเศษของ ซี อาร์ เอ็กซ์ ก็คือท้าย นะครับคนจะสงสัยว่าเฮ้ยมันคือรถอะไร
จะเล็กสั้นครับ
เล็กสั้นใช่ไหมอ่าเล็กสั้น
ครับ ถ้า อี เอฟ เก้า จะยาวกว่านี้หน่อย สไตล์รถแวน
อืมนะครับ
ครับ
สวยนะครับบอกเลยว่าใครอยากรู้ข้อมูลก็ไปหาที่ Google เอา
ครับ
สำหรับ Honda ซี อาร์ เอ็กซ์ เนาะเห็นเด่นๆเป็นสง่าเลยนะครับขึ้นชื่อว่า Honda เนี่ยขาดซึ่งไม่ได้แม่งต้องเป็น Mugen อ่ะพี่ลงไปข้างล่างล่าง
ครับ
นี่ล้อ Mugen ใช่ไหมเป็น
ใช่ครับ
Mugen รุ่นไหนครับ
เอ่อ เอ็ม เอฟ สิบ แอล เลยครับ ตามป้ายเลยครับ
อืมนี่นะครับคุณผู้ชม เอ็ม เอฟ สิบ แอล นะครับ
ขอบ สิบห้า ครับ
ขอบสิบห้ากว้างกี่นิ้ว
หก นิ้วครึ่งครับ
สี่วงเล็บป่ะ
ครับผม ออฟสี่สิบห้า
เออ
ครับ
อันนี้คือเป๊ะเลยนะครับ R offset นะครับ
ครับ
fitment พอดีเป๊ะเลยแสดงว่าเป็นของตรงรุ่นของมันเลย
ใช่ครับ
อืมสวยงามไป ขึ้นชื่อ Mugen นะครับ เอ็ม เอฟ สิบ ตัวเนี้ยแม่งแพงแน่นอนราคาเท่าไหร่ครับ
ราคาน่าจะไปไกลแล้วพี่
ไปไกลเลยเหรอ
แสนแสนหน่อยแล้วมั้งครับ
ประจวบคีรีขันธ์เลยไหมไกล <laughs> เป็นแสน
<laughs> อันนั้นไกลมากครับ
แสนไหนแสนเท่าไหร่
แสนน่าจะราคาเว็บน่าจะแสนสามแล้วป่ะครับ
โอ้โหแม่งเป็นแสนเลยนะครับสี่วงนะ
ครับ
Honda แม่งใครใครที่ขับ
ใช่ครับ
Honda แม่งรู้รู้อยู่แล้วว่าของแต่งแม่งจุกแน่นอน
ใช่
เนาะ
คนคนบ้าพี่
คนบ้านะคนบ้าแม่งต้องซื้อเว้ย <laughs> อ่ะนะครับ ไปดูที่เบรกเบรกเป็น Brembo
เบรก Brembo Racing ครับ
เป็น Brembo Racing เฉพาะคู่หน้าใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่า ชุดนี้เท่าไหร่ครับ ซื้อมา
สี่หมื่นครับ
สี่หมื่น
ครับ
เอาอยู่ป่ะ
เอาอยู่ครับ
เครื่องเครื่องกี่มา
เครื่องสองร้อยสี่สิบครับ
อุ้ยมันต้องมีอะไรแน่ๆเลยอ่ะอ่าเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนที่ก่อนที่จะไปดูห้องเครื่องเนี่ยขอถามก่อนไฟนี่ไฟอะไร ไฟเดิมๆป่ะ
ไฟเดิมๆครับ
เดิมๆเลยใช่ไหม
อี เอฟ เจ็ด จะเป็นไฟสั้นกว่าแปดนิดนึงครับ
อืมผมนึกว่าเป็นของแต่งนะเนี่ยนี่
อ่า เนี่ยครับ
อืม
ไฟน่าจะสั้นสั้นมาหน่อย
มันกระชับขึ้นมาใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวเสียเวลาเลยครับเอามาอยู่ที่หน้าห้องเครื่องของ
ครับครับ
ซี อาร์ เอ็กซ์ คันนี้ ผมดูนะครับเป็น B Series แน่นอนนะครับเดี๋ยวจะให้เจ้าของรถเนี่ยแนะนำเลยนะครับว่าคันนี้ทำอะไรบ้างอ่ะเริ่มจากเครื่องตัวท่อนล่างก่อนเลยทำอะไรครับพี่
เครื่องเดิมเป็น B วางเป็น สิบแปด ซี อาร์ นะครับ
อืม
ข้อ สิบแปด ซี อาร์
อ่า
ก้านผมจำไม่ได้
การจำไม่ได้
ลูกสูบลูกสูบเป็น ซี พี ครับ
เป็น ซี พี
ครับ แคม
อันนี้เป็นฝาบนละอ่า
ฝาบนครับ แคมเป็นโทดะ
โทดะ
ซี ทู ครับ
อืม
แล้วก็ รีเทนเนอร์ สปริงวาล สปอกเก็ต พวกนี้เป็น Toda เต็มระบบครับ
อ่ะเอางี้เดี๋ยวผมจะบอกคุณผู้ชมให้ฟังก่อนนะครับเจ้าของรถเขาเขากลัวกล้อง เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังนะท่อนล่างเนี่ยอ่ามีลูก ซี พี
ครับ
อ่าแต่ทีนี้เนี่ยทำข้อเหวี่ยงเป็นของ สิบแปด ซี อาร์ อ่านี่คุยกันตั้งแต่ก่อนเริ่มรายการแล้ว
ครับ
ส่วนฝานะครับฝาบนเนี่ยเป็นชุด kit ของ Toda หมดเลย
ใช่ครับ
เป็นชุด kit ของ Toda ก็จะมี camshaft สปริงวาล retainer นะครับพวกนี้จะเป็นชุด kit ของ Toda Toda ซี ทู อ่า camshaft จะประมาณนี้ให้เสียงลึกๆหวานๆนะครับรอบลึกๆเดี๋ยวจะมี
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับเดี๋ยวไว้พาพี่ไปลองนั่งครับ
test drive แน่นอนไม่ต้องกลัวนะครับแต่ว่านี้คุยเรื่องตรงนี้ก่อนเนาะ รางหัวฉีดจะเป็นของ เอ เอ็ม นะครับคุณผู้ชมสวยๆเลยอ่านี่เป็นแบบนี้นะครับ สายหัวฉีดจะเป็น Spoon
ครับ
นะครับตัวนี้เท่าไหร่จำได้ไหม
จำไม่ได้ครับหลายปี
Spoon จำไม่ได้หลายปีเนาะ
ครับ
อ่ากรองอากาศเป็น K K and N นะครับท่อรวม
เค เอ็น เอ็น ครับ
ไอ ดี ทุกอย่างเนี่ยก็จะเป็นพวกไทเทเนียมตีขึ้นมา
ครับ
อ่าเขาก็ทำมาปุ๊บ คอคอ ไอ ดี จะเป็นของของเดิมๆอยู่
ของเดิมๆครับ
ไม่ได้ทำอะไร หัวฉีดมาหัวฉีดสีเขียวหัวฉีดอะไร จำได้ไหม
จำไม่ได้แล้วครับพี่
สีเขียวทำสามปีแล้วใช่ไหมจำไม่ได้ใช่ไหม
ครับ
แต่ว่าก็ฉีดออกมา ฝอยเลยแน่นอนดีแน่นอน
ครับผม
นะครับ sprocket cam Toda
ครับ
อ่าเขาบอกเป็นชุด kit Toda มันก็ต้องเป็น Toda อยู่แล้ว
ครับ
อ่าแล้วก็มาที่ header header อะไรครับพี่
ได้จัดมากครับ
ชาร์จมากยี่ห้ออะไรอ่ะ Spoon ป่ะหรืออะไร
เอ่อ
นึกไม่ออก
นึกไม่ออก
<laughs> เอาโอเคไม่เป็นไร นะครับค้ำ
ครับก็เป็น
นี่ค้ำค้ำ
Password เจ ดี เอ็ม ครับ
ค้ำของ Password เจ ดี เอ็ม นะครับ
ครับ
ค้ำตัวนี้จะเป็นของตัว
ตรงรุ่นครับ
ตัวค้ำ body ด้วยแล้วก็จะเป็นค้ำโช้คในตัวเลย
ใช่ครับ ใช่ครับ
ค้ำราคาเท่าไหร่รู้ป่ะ จาก
หมื่นกว่าบาทนะครับ
หมื่นกว่าบาทใช่ไหมทรงเหมือนคาร์บิ้งเลยเนาะ
ครับ ใช่ครับคล้ายๆกัน
เออ คล้ายๆกันมันก็จะออกประมาณนี้ อ่ะโช้คอะไรครับพี่
เอ่อโช้คบัดดี้ขับครับตรงรุ่นครับ
บัดดี้ขับ ตรงรุ่นสี่ต้นเลย
ครับ ใช่ครับ
บัดดี้ขับสี่ต้นเนี่ยปกติแล้ว Honda เนี่ยสามารถใส่ด้วยกันบางรุ่นได้
ครับอันนี้ผม
ของ CRX ใส่กับตัวไหนได้บ้าง
ผมไม่แน่ใจว่าใส่กับพวกตระกูล อี เอฟ ได้หมดหรือเปล่าแต่
อืม
ครับ แต่ค้ำอะไรข้างล่างเป็นบัดดี้ขับเต็มระบบครับ
อ๋อหมายถึงว่า ช่วงล่างพวกพวกไอ้อะไรนะตัวยึดข้างล่างทุกอย่าง
ครับ ใช่ครับตัวปรับเป็นบัดดี้ขับหมดเลยครับ
อ่า ตัวแบบอ่าทั้งคัน
ทั้งคัน ครับ
แล้วก็ไอตัวแท่นเครื่องแท่นเครื่องซิ่ง
แท่นเครื่อง
แท่งแท่นเครื่องซิ่งตันๆเนี่ย
ครับจำไม่ได้แล้วครับพี่
จำไม่ได้ใช่ไหมอ่าไม่เป็นไรครับคุณผู้ชมก็ดูเอามันแล้วกันนะครับ
ครับ
รถคันนี้ไม่ใช่ของตัวเองใช่ไหม
ของเฮียผมครับ
ของเฮียผมครับเขาฝากผมมาครับ <laughs> อีกแล้ว
เฮีย <laughs>
อ่านะครับคุณผู้ชมนะครับดูเอามันสนุกสนานใช้กล่องควบคุมอะไร
กล่องเดิมครับโมลอมครับ
กล่องเดิม จูนลอเมาจูนนี่ใครครับ
ครับ เอ่อ
วีโปป่ะ
บอลลูนครับ
อ๋อบอลลูนใช่ไหมครับจูนดีไหมบอลลูน
ดีครับรถ
ใช้ได้อยู่ใช่ไหม
รถ สามสี่คันทำได้หมดครับ
อ่ะ ขอมาที่ระบบส่งกำลังก่อนระบบส่งกำลังทำอะไรบ้างครับ คันนี้
เอ่อ
เฟืองท้ายเกียร์
เกียร์เป็นเฟืองท้าย สี่จุดสี่ ครับเกียร์
อ่า
สิบแปด ซี อาร์
อืม
เดิมๆครับ
แล้วก็ limited slip
แล้วก็ Limited เป็น Spoon ครับ
อืม กี่ way
Two way ครับ
two way นะครับโอเคราคาอาจจะจำไม่ได้เพราะไม่ใช่ของตัวเอง เดี๋ยวเราจะไป test drive นะครับ VTEC เปิดโลกเปลี่ยนไปครับไปไม่อยากพูดแล้วใช่ไหม
ติ <laughs> ไปซิ่งรถกันดีกว่าครับ
<laughs> โอเคครับ ไปซิ่งรถดีกว่ากูถนัดซิ่งไม่ถนัดคุยโอเคครับคุณผู้ชมตามมาครับสตาร์ทเครื่องให้ผมฟังหน่อยนะครับว่าสองร้อยสี่สิบม้าเป็นแบบไหนเปิ้ลหนักๆให้ฟังหน่อยอ่ะเปิดสตาร์ท เย็บ โอเคหูแตกเลยเนี่ยโอเคครับโอ้คุณผู้ชมครับผมเข้ามาเนี่ยนะครับได้ความเป็นเก้าสิบเลย รถนะครับมันเก่านะครับหาดูได้ค่อนข้างยากเดี๋ยวจะมาดูของภายในกันนะครับของภายในก็จะไม่มีอะไรมากมายเจ้าของเขาบอกว่าเน้นทำแบบเดิมๆ
เน้นเก็บเดิมๆ
ทำ ใช่ทำให้อยู่ในยุคเก้าสิบยุคนั้นอ่ะแต่จะมีของแต่งที่แบบประหลาดๆที่ไม่อยู่ในยุคนั้นจริงมีอะไรบ้างครับ
เอ่อไม่ได้อยู่ในยุคนั้นก็จะมี Defi ครับ
อ่ามี Defi ตัวนี้ใช่ไหมครับ
ครับกระเบาะ เอส พี จี ครับภายในก็ไม่มีอะไรครับเน้นเดิมๆย้ายของ
อืม อืม
อี เอฟ แปด มาใส่ครบๆครับ
อืมก็คือย้ายของอี
ครับ ครับ
เอฟ แปด ทั้งหมดใส่มาให้ครบๆแค่นั้นเลย
ครับ เน้นจะให้ให้เดิมที่สุดให้แบบ อยากได้เดิมๆสวยๆเนียนๆครับ
ตรงยุคนั้นเบิกของใหม่มาใส่
ครับ เอ่อซื้อรถญี่ปุ่นมาครับ
ซื้อรถมาถมใช่ไหมเนี่ยพูดงี้
ใช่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 ครับ
ซื้อมานั่งคารัถมเลยเอาของดีๆมาใส่ใหม่ให้มันหมดเลย
ใช่ครับ ครับ ใช่ครับ
อ่านะครับคุณผู้ชมไม่มีอะไรมากมายคันนี้เน้นเดิมๆเดี๋ยวผมจะพาไปแว้นแล้วนะบอกเลยว่ามันแน่นอนสองร้อยสี่สิบม้าม้าพื้นใช่ไหม
ครับ
โอ้ยแม่งกระโดดแน่นอนโอเคครับตามมาครับ ปิดแล้วปิดแล้วป่ะ
ปิดแล้ว
อ่ะคุณผู้ชมครับ รันแรกนะครับเอาไป สองร้อยสี่สิบมา โอเคพอ เทคสองนะครับไป โอเคครับ โอเค เป็นไงมันไหม
มันไหมครับพี่กลัวเสียวเสียวไหมครับ
VTEC เปิด อย่างเสียวเลย
<laughs>
VTEC เปิดโลกเปลี่ยน เทคเปิดเท่าไหร่
เทคเปิดห้าพันห้าครับ
ห้าพันห้าเลยสูตรตายตัวเลยใช่ไหมลากรอบได้เท่าไหร่
ครับ ครับ แปดพันครับ
แปดพันพอแล้วแต่จริงๆมันน่าจะลากได้มากกว่านั้นนะ
พอแล้วครับ ลากได้มากกว่านี้
เออแต่เมื่อกี้สับอยู่ที่ประมาณแปดพัน
ครับ
อ่า
เน้นเน้นทน
คนเนี่ยประกอบไว้ใช้นานๆอืมโอเคครับตามนั้นเนาะ
ใช่ครับ
เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะกับการพาไปนั่งพาไปเที่ยวพาไปหลายๆอย่างดูรถ
ครับ ครับ
CRX Honda คันนี้เนาะ
ครับ
บอกเลยว่าโคตรสนุกอะเป็นไงสนุกไหมล่ะ VTEC Turbo
สนุกไหมครับพี่
เออสนุกดิ
<laughs>
VTEC เปิดโลกเปลี่ยนนะครับแม่งรอบแม่งมาแม่งดึงงืดงี้เลยแม่ง
ใช่ รถโล่งถนนถ้าโล่งกว่านี้อีกหน่อยกำลังจะได้สักเกียร์น่าจะสวย
อย่าง อย่างมันเลยนะแม่งสุดยอดอ่ะ
กำลัง <laughs> ครับ
แล้วอยากให้ฝากถึงคุณผู้ชมก่อนนะครับที่ชื่นชอบ CRX อ่ะอยากจะบอกอะไรเขามั่งมีวิธีการซื้อที่ไหนของแต่งแต่งที่ไหนอย่างแรกเลยอ่ะลดราคาเท่าไหร่อ่ะพูดมา
รถคันนี้ทำไปน่าจะล้าน ปลายแล้วครับ
นานไปไปแล้วราคาตอนนี้อยู่ที่ประมาณเท่าไหร่
ครับ ราคาตอนนี้ ผมว่ามันไม่มีราคานะครับ แล้วแต่ว่า
เอาพอใจเหรอ
ใช่ครับพี่
โอ้
ก็คือแล้วแต่
ย
<laughs> คือเหมือนเหมือนต้องหาเนื้อคู่เหมือนอะไรอย่างเงี้ยครับ คือราคามันไม่มีราคากลางครับรถพวกนี้
มันหาคือมันมี limited แล้วอ่ะ
ใช่ครับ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 
มันเป็นอะไรที่มีคุณค่าแล้วนะ หาไม่ได้ง่ายๆนะรถแบบนี้อ่ะ
ครับ แต่สภาพนี้โอ้โห
โอ้หายากสวยจริงๆอ่ะ
เหนื่อยครับ ครับ
ฝากบอกคุณผู้ชมหน่อยนะครับที่ชื่นชอบ CRX บอกมีอะไรจะบอกเขาอ่ะบอกเขาไป
เอ่อ
พูดเลยพูดเลยเต็มที่ไม่ต้องกลัวกล้อง
ฝากติดตามฝาก ติดตามรถคันนี้ด้วยนะครับ หรืออยากจะแวะมาชมก็แวะมาดูได้นะครับ
อืม ที่ไหน
ที่ไหนเดี๋ยว ที่สยามมิตรครับ
สยามมิตรไหน
พระรามเก้าแถวถนนเทียนร่วมมิตรครับ
อ๋อนี่คือรถจอดอยู่ที่นี่ใช่ไหม
ใช่ครับ
เออนะครับ ซี อาร์ เอ็กซ์ นะบอกไว้ก่อนนะ จริงๆแล้วไม่ได้มีคันเดียวหรอกในประเทศไทยมีเยอะอยู่เหมือนกันผมเห็นแต่ว่า คันสวยๆเนียนๆ
ครับ
ไม่ได้หาดูง่ายๆ
แล้วแต่ว่าชอบสไตล์ไหนครับ บางคนก็ใส่ part เป็น Mugen เป็นอะไรอย่างงี้ แต่ว่าแล้วแต่ว่าชอบสไตล์ไหน
อืม
แต่รถรุ่นนี้มีน้อยไม่กี่คันครับ
ไม่ได้ดูได้ง่ายทุกวันนะเว้ยบอกไว้ก่อนอ่ะ
ครับ <laughs> ครับ
ไม่มีอะไรแล้วเนาะจบทุกอย่างก็เท่านี้
ครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้กับ Racing Lover Channel นะครับผมจะหารถซิ่งดีๆให้กับคุณผู้ชมดูตลอดเวลาโควิด สิบเก้า ระวังด้วยนะครับทำตามที่รัฐบาลบอกและคุณจะปลอดภัยนะครับไม่มีอะไรแล้วก็พบกับรายการ Racing Lover Channel กันอีกครั้งไปก่อนแล้วกันสวัสดีครับ
สวัสดีครับ